Det er kokhjerterne inde i køleskabet. Hvad er det? Kok det står som så en glas. Hvad er det? Nej, det er kokhjerter. Ej, det er kokhjerter? Ja. Okay. Ja, det er en glas, der er taget. Der er lige lidt tilbage, vi skal godt kunne bruge. Okay. Og så, jeg har også den der. Og så, jeg har lige en her. Og den vingan her også. Den ja, okay da. Værsgo. Og så, hvad er det, at jeg tænker? Pasipchuk, hvad hedder det er chili, så er uh, chili, hvor er det er Har vi fat chili? Okay. Den der ketchup, hvad hedder det? Ketchup? Nej, processo, eller hvad hedder den der chili er inde i glas. Okay. Det siger sådan noget i den der. skal det hedder scalapino, så tænker jeg på. At... pinne? har vi det? Nej. Har vi ikke? Nej. Hvad er det, den der ikke pizza? Spaghetti. Det spaghetti. spaghetti. Min yndling. Ja, så. så har vi noget nu? I morgen husker jeg, skal tage, at man med en, en ubrød. Ja. Mere. Må godt smage. Kan godt smage det. godt At gå.

nãy uy hiểu luyện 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 luôn luyện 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 ตี่วิ่ะอีกับเด็กในตุ๊กตาตุ๊กตาโอเคเนาะสวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้ไอ้สาวพิจิตรมาเห็ดพิซซ่าเด้อจ้ามาทำพิซซ่านะคะ วันนี้พิซซ่าหน้าทุกอย่างเลยนะคะน้ากิน สวัสดีก่อนสวัสดีครั้งแปดล้านดวงใจนะคะ l e t ก g ดเอาเดมเด้เาไบนั่นเนี่ยเดมินเน่นั่นอ่ะมินอะไรดิน่าจะไปที่มินดนโอเคไปเวนเดอไปที่เกมีย้ไปเนาะินเีย Hvad der? Ja. Jeg skal well, bare no. sætte om på, at den kommer ud. Åh, yeah. okay. Godt. Mm. går? Ja, det går vi så. Hvad er det? Du får kartofler på. Mm. Mm. Hvad er det, den der? Kan den ikke se putt i? Jo. Hæ? Tapas. Tapas? Okay. Hvad mere? Hvad med den? เต้นรอกัพิษอ่ามก็สมากอีกอ่อันนี้ก็กินอร่อยนะคะทุกคนค่ะง่ายๆซื้อมาสามสามซองนะคะสามซองก็เท่าไหร่นะสามซองก็ร้อยสามซองมันมันหกสิบก็หกสิบโครนก็ไม่แพงเท่าไหร่นะคะ สวัสดีทุกกำลังใจนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจมาด้ยวยพี่น้องปองไปจ้ะนี่ค่ะเห็ดอาหารฝรั่งพิซซ่าด้วยมนันนี่วันนี้จะกินพิซซ่าบอกกินแล้วประแดกกระส้มตำนะคะน่ากินไหมอ่ะที่ละอ่ะออาไปโพสไหม Værsgo. Åh, oh, okay. Værsgo. Smager det godt? Mhm. Mm Smager det godt, ikke er så er det så Mm, siger du? det godt? Mhm. med os på? min dit? Det er din. Rundt på. Ja. jeg er også på. Det er også nede under. Og den der mere. Også lidt. Nej, det kommer på den anden pizza. Nå, no, okay. Fint. Hvad med at Vi kan ikke putte den i. det passer bedre til skænke. Nå, no, okay. Godt. Mm. Du kan åbne ind i ovnen. Mm. Du kan åbne ind i ovnen. Mm. เต่าแล้วเข้าเต่าแล้วนะคะง่ายง่ายง่ายครับพี่น้องจะ้ะนิววันนิววันนิววันอืมอีกหนึ่งอันละ วันนี้ฝรัลล่งทำพิซซาได้จ้าค่ะพ so ี่น้องค่ะพิซซาพิซซาทำง่ายง่ายซื้อแผ่นสำเร็จมาได้จ้ะก็ซื้อแผ่นสำเร็จมาเลยง่ายมากแล้วก็มีสตรอเบอรี่นะคะสตรอเบอรี่ช่วงนี้ก็ออกล่ะฮะนายจะวิสเตวบอสตรอเบอรี่ Duftet er, er godt, min skat. Det var bare fuldt til lækker. Smager godt? Og godt smager også. En. Nej, det var for lidt. อืม,มอม่ล่ะลุงหย้ยเอามาชิมก็ขออันหนึ่งเลยจะไม่ได้เหรอที่รักจก๊อะอินฮีเหรออินอืมนะฮักหายมาเลยน,อน,น้อยนะเอาเหรอเออ โรบเนื้อสุภาพิโกะเยอะทักอืมเสร็จแล้วอืมเสร็จแล้วเป็นผลเอิรมตมุดพี่แล้วก็อันนี้ไอ้เขาเรียกอะไรนะไอ้มะเขือเทศเขาเรียกอะไรนะมะเขือเทศแห้งนะจ๊ะนี่ค่ะอร่อย ดีดีทุกคนอากาศดีมากนะคะเดนมาร์กเดียวเซ่เดี๋ยวกูแวะดีโค

มามาทุกคนค่ะมาเห็นหน้าสาวพิจิตแล้ววันนี้ก็ลุงไอ้นั่นลุงทาพิซซ่าสาวพิจิตก็ทําให้สตรอเบอรี่นะคะง่ายๆทุกคนโอเคแค่ดูก give มีพิ e a s e นี่จ้าก็วันนี้สตรอเบอรี่นะคะสตรอเบอรี่ก็อร่อยเริ่มออกแล้วออกใกล้จะหมดใกล้จะวายแล้วเด้อค่ะทุกคนค่ะ ก็มามามาโชคดีตอนคำสาวพิจิตเด้ค่ะสาวพิจิตชาแนลมาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อพี่น้องจ้ะเือกงานมาคำค่ะก็ประมาณนี้เลยนะคะห้าล้านดนใจสตรอเบอรี่น่าอร่อยไหมทุกคนโอ้ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ยนานแล้วสาวพิจิตไม่ได้โอ้ลูกเป้งๆเลยนะคะเนี่ยของเดนมาร์กช่วงนี้นะครับสตรอเบอรี่ของช่วงนี้นี่ น่ากินมากเลยหวานหวานเลิศหวานแซ่บภาษาลาวเขาภาษาอีสานเขาวหวานแซ่บคักเด้อพี่น้องเอ้มันกำลังไงสุกกำลังงอมอือเพรใหญ่ก็เห็ดพิซซ่าให้กินมื้อเนี้ยคุยกันว่ากินนี่อย่างกันมาทำผลงานกันเป็นอะไรที่รักจ้ะมันสุกแล้วเด้อเด้อแฟร์ที่นู้นเป็น่ดนฟิซซ่าเหรออ๋เสียก่อนดูนดพัชร <Yeah. S 1> ีโพ้มาเดนฟิงเนี้ย

ของมันมาจากตลาดเนาะตั้งล่างตอนถึงทีสดจากไรใจมีฟาร์มก็ไปแล้ววันเดือนละน่าเดียวโอเคใครเอาขายเอาขายอันเดิสต์อันเด o สต์อันเดิสต์นี่มาละมาละมาละเอ้ามาหันหันกล้องมาทั้งเน่้นี่หน้าที่เรา งานไผ่งานมันทุกคนจ้ะ <laughs> มาเด้อพี่น้องพงไปพี่น้อง,องพองเผยกินกับไอ้ของหวานกินกับครีมสิไอ้นั่นนะคะสตรอเบอรีร่กินกับครีมไอวานิลานะคะอร่อยไม่ต้องไม่ต้องทำกะทิเหมือนบ้านเราพ่อใหญ่สวัสดีค่สะสกุลเยอะกินไอ้ไอ้นั่นพี่พี่เยุนพี่ยุนห้าวีดี I'm not sure you have this <c oughs> ชอบออพี่ห้าอีกพีนั่นแหละพี่เสยุ่นนี่บ่มีกินพิซซ่าไหมาเนี่พี่สกุลเป็นอะไรสบายดีป๊เป็นได้สตอบบรอเบอรี่มาพี่นี่ลูกเบลเลอร์เลยเห็นไหมกำลังน่ากินเลยกำลังน่ากินเลยขึ้นสักหน่อยหนึ่งขึ้นพอได้กำลังอกกำลังใจจากไอ้เพื่อนพ้องหายนานหายหน้า พี่เป็นไงครับวันนี้ช่วงนี้สบายดีไหมงานเยอะไหมก็นี่นะคะเดี๋ยวก็เทใส่ครีมเลยก็ของหวานนะคะบะแมนเฮดกะทินี่อย่างน่ะที่รักจ้ะเอ็นเนี่ยมาสุดยอดนี่ค่ะทุกคนเดี๋ยวก็จะขึ้นจักหน่อยค่ะพี่สกลสบายดีทางนี้ก็สบายดีพี่งานยุ่งงานช่วงซัมเมอร์นี่งงานหลายหลาย ให้แน่อยู่อืสตอรอเบอรี่ก็ออกแล้วทั้งเยอรมันสตอรอเบอรี่ออกเนะั้นเพราะวันนี้ร้อนมากเลยทํางานก็เปิดพัดลมแบบพัดลมแบบกระจุยกระจายเลยนะคะไม่ได้พัดลมวันนี้ตายเลยร้อนดีนะไม่มีแขกแบบแบบทําให้ทําให้สุขภาพติดเสียอืมนี่ค่ะก็สตอรอเบอรี่ยูนีก่กระกินแบบวัลลีลานะคะบ้านเราก็ ทำน้ำกะทิแตงไทยอันนี้ก็ไม่ต้องแตงไทยแล้วพี่น้องเอ้ยกะทิปกติก็ใส่นมอันนี้บบใส่จะงงสะ้ะสามสิบห้าองศาอีฮันโนฟเดบับเฟสมัทไทยบอกามินสเกตอ่ะเดนมาร์กเชียร์แกออสอเอฟียประมาณทอๆกันแหละพี่สามสิบเอวฮะพี่ซ่าหน,น,นูไปไปกินพิซซ่าน้ำกันจ้ะทุกคนค่ะ กินพิซซ่านํากันมาเด้อมาเด้อมาเด้อสาวพิจิตริพาไปกินพิซซ่านี่มาเด้อค่ะพิซซ่าแลว้ลวแล้วเดี๋ยวก่อนนี่โอ้เห็นยังล่ะเห็นบ่พิซซ่าโอ้คุณลุงจ้ามาแล้วมาแล้วนี่มา嘛ตั้งก่อนตั้งก่อนกินพิซซ่านํากันเด้อทุกคนเห็นสาวพิจิตรบ่มาเด้อจ้ามากินพิซซ่าน้ำกันก็ มาปีนี้เย็นๆโอ้ยบ่อยากคุณพาเด้ออยากกินไหนนั่นอยากกินตาบักาคุงมาเหตุงานคำพี่ลุงกะเอาจัดไปที่รักเอาวานเอา,เอานี่แซบแค่น,นี้ก็แซบแล้วทุกคนค่ะกนง่นไงอาหารฝรั่งนี่ยกิน่นไงแห้งบอยากิสาพี่มันไงมันไงแห้งมาเด้อ ค่ะทุกคนค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่เขามาให้กำลังกำลังใจใพี่สะกลจ๋าขอให้พี่มีความสุขเด้อจ้าแล้วคุยกันอ่ะกินขอกินพิซซ่าก่อนเด้อกินพิซซ่าแซ่บ